สวัสดีครับ มาแพ็คคู่กระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ครับ มีนิสสันนาวาร่ากับตัว Toyota Revo ครับ ในราคาเริ่มต้นเนี่ยสามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับสามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองคันนี้นะครับ เป็นคันนี้ครับผม นี่ปีสิบหก สามแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ ผ่อนเบาๆ ราคาถูกนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ รถเดิมสภาพเดิมเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับพรีเทนเนอร์แบบนี้สนใจโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็มี สอง คันคือคันนี้ครับ เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ ถ้านาวาร่าจะได้เรื่องของออปชั่นเยอะนะครับ ออปชั่นเยอะแต่งเยอะนะครับ เรียกว่าให้มาเนี่ยตั้งแต่โรงงานเดิมเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกสวยๆงามๆสภาพแบบนี้ แล้วก็ในเรื่องของตัว Body Option ให้มาเยอะสุดคุ้มสุดตัวนี้เลยปีสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ กล้องรอบคันสภาพเดิม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เงินสดเงินผ่อนได้หมดเลยนะครับ มีไฟแนนซ์ให้เลือกมากกว่า สิบ ที่ ผมบอกเลยว่ามาหาเป้ยังไงก็ผ่านนะทำไร่ทำสวนทำนานะครับ ขายของนะครับ หรือพนักงานบริษัทธุรกิจส่วนตัวออกได้หมดนะครับ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ ตรงสี่แยกมีนบุรีนะครับ ก็เปิดทุกวันทำการไม่มีปิดนะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้ายัน สองสามทุ่มนะครับ ไปอยู่ทุกวันนะครับ ผมบอกเลยอยากได้กระบะสวยพร้อมใช้เกรด A ติดต่อมาได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน สอง คันนี้นะครับ เริ่มจากตัว Revo ก่อนนะครับ Revo เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ออกมาเจ็ดแสนกว่านะครับ ก็คุ้มๆนะครับ ได้ไฟหน้า multi-reflector นะครับ กระจังหน้าโครเมียมทะเบียน เก้าห้าสามห้า เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ สภาพยังไม่ล้างสปาเลยนะครับยางนะครับ เป็นของ Bridgestone แม็กคอปสิบเจ็ดสภาพเดิมสวยนะครับ คันนี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ ยางมาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ กระจกเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวภาษีพรบต่อให้ครบนะครับ กระจกเนี่ยมองข้างของเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับ และก็ดูนะครับ <coughs> ด้านในนะครับ โครงสร้างเป็นอาร์คสปอตเดิมๆครับ นี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ สนใจนะครับ โทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ เบาะผ้านั่งนิ่มๆ สบายๆนะครับ ไม่อมซับความร้อนนะครับ ซอกประตูของน็อตเดิมนะครับตันครบชัดเจนสติกเกอร์เดิมนะครับอ่ะใครสนใจโทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ roll bar มีให้ครบนะครับ ไฟทงไฟท้ายสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวแบบนี้นะครับอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งตัว V Caliber นะครับ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ คันนี้แรงม้าเยอะกว่านะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เอ้ย สิบสาม ตัวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตัวนะครับ คันนี้ตัว V กล้องหลังมีให้เดินโรงงานปี สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ ราคาเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น ได้ตัวเรียกว่าเป็นตัว Navara นะครับ สภาพเดิมๆพวงมาลัยนะครับ ยังกริปยังใหม่แบบนี้นะครับไมล์แสนสองเองนะไมล์แสนสองจอมีกล้องมีครบนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับคันนี้ใครสนใจโทรได้เลยเหลือแค่สองคันสุดท้ายนะครับที่เหลือติดจองหมดแล้วนะครับรถเดิมสภาพพร้อมใช้นะครับมีล็อกเทคให้ด้วยนะอย่างการขโมยก็มีให้ครบนะครับกล้องรอบคันฟังก์ชันครบนะครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน นะรายได้ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ก็ซื้อได้แล้วนะครับหรือเงินสดก็ขายนะครับและดูนะครับด้วยความที่เป็นสเปคเขาตัวท็อปๆนี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบไม่แตกไม่ร้าวสภาพกริปใหม่ ถ้าเลือกมือสองเนี่ยนาวาร่าคุ้มนะครับเล่นนาวาร่าคุ้มนะครับไปบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้น่าขี่นะครับและแม็กขอบสิบแปดครับสภาพกริปเลยเห็นไหมแม็กใหม่นะครับแม็กเดิมโรงงานยางกู๊ดเยียร์นะครับขอบสิบแปดด้วยนะครับได้ขอบสิบแปดเลยนะครับสเปคคุ้มมากนะครับนาวาร่าเป้ใช้อยู่นะครับเป้ใช้อยู่คือนาวาร่านะครับรีโวเคยใช้มาแล้วนะครับเอาไปให้พ่อใช้แล้วตอนนี้นะครับรีโวพ่อใช้แล้วนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยยังใหม่ยังกริปนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในแม็กไลเนอร์ต่างๆเดี๋ยวให้ดูนะครับสภาพสวยเดิมเงางามนะครับแม็กไลเนอร์เปิดดูเปิดดูได้ครับสภาพเดิมสวยนะครับเห็นไหมเดิมๆเอี่ยมๆครับแบบนี้เลยนะครับตะเข็บแล้วต่อโครงสร้างบอกได้เลยนะครับถ้าจะไม่เอาแคลิบอยบอกได้นะเดี๋ยวถอดให้นะครับแต่แคลิบอยนี่ก็ประมาณสองหมื่นแล้วนะครับคุ้มนะตะเข็บเดิมเห็นไหมครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับนี่ซีลเดิมนะครับสวยงามอ่ะราคาคันนี้ก็ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ห่างกันหมื่นเดียวนะครับเลือกเอานะครับว่าจะเอาค่ายไหนได้ทั้งคู่นะครับเป้ไม่ติดนะได้ทั้งคู่เลยนะครับส่วนนาวาร่าจะได้เรื่องออปชั่นเยอะนะครับออปชั่นเยอะได้ปีใหม่กว่าไม่น้อยกว่านะครับเรียกว่าถ้าเอาความคุ้มค่านะถ้าตามตามใจเป้เป้เป้จะเอาตัวนี้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบนิสสันอ่ะเอารีโวไปตอบโจทย์ไหมนะครับเกียร์ออโต้ทั้งคู่ด้วยนะครับสนใจโทรมาได้ ส่วนห้องเครื่องนะครับบอกเลยนะก็เรียกว่าทนทั้งคู่นะครับทนทั้งคู่นะอัตราการกินน้ำมันถ้าของนิสสันนะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบสามกิโลลิตรนะที่เป้ใช้อยู่นะครับใช้เนี่ยเน้นว่าขับปกติประมาณแปดสิบ หนึ่งร้อย สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่เป้ใช้นะแต่ถ้าเป็นรีโวเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบสี่ สิบสามประมาณนี้ครับพอๆกันเรียกว่าไล่กันนะครับเพราะรีโวเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนิสสันจะอยู่เครื่อง สองจุดห้า นะครับ วี เจ Turbo เนาะน่าใช้ทั้งคู่ครับเรียกว่าลูกค้าชอบค่ายไหนเลือกได้เลยนะครับเป้มี choice เลือกนะครับมีเกรดให้นะครับรถเกรด เอ ทั้งคู่มีการตรวจสภาพให้พร้อมนะครับสนใจยังไงโทรได้เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันโครงสร้างคันคันหน้าเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับนี่คันหน้าเดิมนะมีริ้วรอยแบบนี้คือเดิมนะครับมันเป็นรอยเรียกว่ารอยกระทบของฝาเออลูกซีลยางแบบนี้เห็นไหมนะครับซีลยางมันกระแทกอย่างเงี้ยมันปกตินะครับนี่คือเดิมนะครับ คานนงคันหน้าแก้มเดิมแผ่นเพจอยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบฝาเดิม ซีลเดิมสวยนะครับคันนี้เดิม อ่ะสำหรับนาวาร่าครับ เรียกว่า ตัวพวกห้องเครื่องอ่ะอุปกรณ์อาจจะแน่นกว่าหน่อยเพราะเขาเซ็นเซอร์เยอะมากนะครับ เซ็นเซอร์เยอะมากนะครับเรียกว่าตรวจทุกระบบนะครับทุกระเบียบนิ้วเรียกว่าฟังก์ชันเขาเยอะจริงๆนะครับ เป็นรถที่บอกเลยว่า มันเป็นอะไรมันแจ้งหมดเลยมันแจ้งเตือนทุกอย่างนะครับ ก็เรียกว่ามันฉลาดมากนะครับเขาเรียกว่าเขียนโปรแกรมมาแล้วล้ำๆนะครับแบบนี้นะ คานงคันหน้าดูเลยครับนี่เดิมเดิมนะครับแก้มเดิมหัวน็อตเดิมเดิมฝาเดิมนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเครื่องเดิมนะครับ แบตเตอรี่ยังใหม่กริบเลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อแก้มเดิมนะครับสภาพสวยเห็นไหม เดิมๆครับอ่ะใครสนใจนะครับโทรมาได้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทางซ้าย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แคปออโต้ยกสูงเหมือนกัน ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับกระบะแคปออโต้นะครับยกสูงไว้ใช้นะครับโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับหรือ add ไลน์ดีนะครับ P A E underscore D I M O N D ครับผมบอกเลยนะว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยถึงหน้าบ้านนะครับเป้อยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพมหานครนะครับรถสวยพร้อมใช้เกรด A นะครับแบบนี้ผมบอกเลยนะ มีไม่กี่คันที่ได้สภาพสวยแบบนี้นะครับดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแอดหาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับเป้นะครับรอรับสายอยู่นะครับยินดีให้บริการนะครับวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ